ตัวนั้น เจ๊เจ๊ เจ๊มด
มันนำ
อ่าลูกช้างขี่กัน อ่าหัดปี้แต่เด็กแล้ว ทะลึ่งเลยหัดปี้แต่เด็กแล้ว
ใช่ปะ
อย่าตัดหน้า ลูกช้างเล็กเลยตัวนี้
เล็กคลอดเลย
ออกเป็นหมู่เลยนะ
โอ้ยมีกัดอยู่
สี่ตัวเนี่ย
สี่ตัวดิเล็กสองตัวไง ไอตัวพี่เลี้ยงสองตัว
อาจารย์พูดทำไมเดียว
เอามุมนู้นสวยอะ
เออเขาให้ถ่ายตัวน้อยแต่ตัวนู้นมุมนู้นสวยอะ
อ๋อ
เฮ้ยตัวน้อยเดินคู่กับแม่ครับ
ตัวน้อยลูกน้อยเพิ่งเกิดอะตอนเด็กตอนเด็ก
อ่า
เดิน
ที่อาจารย์ถ่ายแล้วเล่นน้ำ
แม่แม่ขึ้น
วันนี้สามตัวเลย
ขึ้น ขึ้นตามแม่ไปแล้วตัวเล็ก เดินคู่กับแม่สวยจัง ตัวเล็ก
อาจารย์ต้องมามุมนี้แหละ
เห็นอะไรอะไร เดินมาที่ไอ้ตัวเล่นฝุ่นแล้ว
อ่า
ไอ้นี่พ่อไม่รู้ว่าวะเนี่ย
แต่มุม
สี่ตัว
สี่ตัวเล่นน้ำอยู่
พี่เลี้ยงสอง
นั่นแหละไม่ยกเท้าดีดหลังอีก ทีนี้เล่นละทีนี้เล่นละ
เนี่ยตัวหลังนี่ไอ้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 ไม้
เออ
ตัวเนี้ยมีขนาด
ตัวหลังนี่งานิดเดียวเห็นไหมนะ
ครับครับเริ่มออกแล้วตัวนี้
เนี่ย ถ้าดูตัวไอ้ตัวเล็กอย่างนี้ไอ้ชิบหายแท้ไอ้ตัวนี้มันกี่ปีเองอะเนี่ยปีแม่งสองปีเอง
ตัวเล็กตัวหลังว่ะ งาเริ่มออกเหลืองๆแล้ว
ครับครับ
ใช่ไหมไอ้ตัวที่เราถ่ายอยู่บนก็ประมาณนี้เองอะ
ครับ
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ไอ้สองตัวเล็กนั่นวะ ฮะ ดูจากไซส์ดูจากขนาด อาจารย์
จริงยังเดินไม่แข็งเลย
อาจารย์
แต่นั้นน่ะขาแล้ว
มาแล้วเนาะ
นั่นแหละออกมา
มองในในในภาพมองตัวใหญ่เหมือนกันที่บอกไทย
มองตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่
พอไปเห็นไอ้ตัวขนาดตัวเล็กเมื่อกี้เอ้ยหาตัวนิดเดียวเองดีกว่าพอดูจากที่ว่าเนี่ยโอ้โหช้างยังเล็กอยู่เลย
เออ ไอ้พี่ไอ้มันมีลูกช้าง
แม่มันยืนคู่กันมันอยู่ซ้ายของแม่มันใช่ไหม
อืม
น่าประมาณตอนนั้น
อ่า อ่าประมาณตัวนั้นอ่า
อ่าตัวเล็กพอแล้วตัวเล็กพอแล้วตัวเล็กพอแล้วลูกช้างพอแล้วตัวเล็กนิดเดียวเพิ่งคลอดอ่ะ
อ่าอ่าโอ้โหสวยอ๋อ
ตัวนี้เพิ่งคลอดนะเนี่ย
เพิ่งคลอดเลยเนี่ยเพิ่งออกใหม่ๆเลยเนี่ย
เพิ่งคลอดเพิ่งคลอด โอ้สวยจัดภาพนี้
ไอ้ตัวนี้ไม่ขาวๆพี่เหรอ
ฝุ่น
เหรอ
เขาเล่นฝุ่นอยู่
โอ้โห งาม
ยังไม่รู้เรื่องเลย ไม่
ถ้าเป็นปืนเนี่ยเรียบร้อยแค่
ไม่คุณถ่าย กลุ่มทุกคนที่ดูถ่ายช้างเห็น คุณพอรับดึงออกไปถ่ายพวกนี้ แล้วก็แตะนี่มันจะซูมปุ๊บแล้วก็คุณกดตรงนี้ ถ่ายพวกผมเนี่ย
ถ่าย ถ่ายจุดมัน
ถ่ายถ่ายหน้าถ่ายข้างไปเรื่อย ไอ้ไอ้ช้างมันไปถ่ายแล้วกล้องผมอะมองไม่เห็น
เต็มเฟรมพอดี
โอ้เต็มอืมสวย
วนก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีในกลุ่มนี้ไง
ไม่มีในกลุ่มนี้อ่าผมทะลึ่งเจออาจารย์ไปหน่อยเดี๋ยวติดเชื้อเลย
ไม่มีใน
แค่ลมพัดกินไว้แค่นั้นเอาเลย
ผมอะพี่
อ๋อ
ผมไม่ต้องเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
พี่ขยับไปที่ไหนพี่ฝาฝา
ไป
ฝั่งนี้เดี๋ยวมือฝั่งนี้จับนี่เดี๋ยว
อ๋อ ยกขึ้น
ยกขึ้นดิ ยกขึ้นดิ
อืม
เออ
พี่นะพี่เดี๋ยวหันหน้ามานี่แป๊บนิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียว
เออ
เคยค่ะ เนี่ยครั้งแรก
ยกมือไหว้ซะ สาธุ
ใช่ ได้มาชมบารมีของเขา
โอ้โหมาโชว์เลยนะเจ๊นะ
ลองลอง
เดี๋ยวโชคดีอาจจะเห็น
ข้างหน้า
ตรงนี้ก็
โหนี่ถ้าเป็นพรุ่งนี้ทิพดีมาเห็นอย่างนี้นะโอ้อีมึงสองขั้นไปเลยดีกว่า มีเย็ดแม่เลย
หันหน้ามั้ง
สี่ตัวหันตูได้หมดเลย
ดูเขานิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่เขานิ่งเขาระวัง
สิบตัว
ไม่ใช่มันมีลูกช้างสองตัวแล้วตัวใหญ่สองตัวประกบอยู่เห็นไหม
ภัยนะ เขาเขา เขาเขาได้ยินได้ยินเสียงเราเนี่ยเขานิ่งเนี่ย แต่ตอนตอนที่เขานิ่งเนี่ยก็ได้ยินเสียง
อันนี้เขาแปลก มากเลย
อ่าไปแล้ว
อ่าตัวเล็กเคลื่อนย้ายละตัวเล็กเดินละ
โอ้ตัวเล็กถึงแน่นอนจริง
ตัวเท่าลูกตัวตัวเท่าลูกกอกเลย
อ่าได้อาจารย์ประมาณนั้น
นี่เป็นป่าเดียวทางน้ำโขง
ที่แรกก็วิ่งอยากจะดูพอเห็นเบื่อใช่ไหม
โอ้ตัวใหญ่เต้านมใหญ่เว้ย
อือฮึ เห็นขนาดนั้นเลยเหรอคะลุง
ล้วง ล้วงลึกขนาดนั้นเลย
อืม
ลงลง
กล้องส่งไปทางไหนนะ กล้องไปทางช้างมาที่ผมไปเลยอาจารย์ เนี่ยตัวน้อยเดียวขนาดดูดูมีขนาดเฉย แสดงว่าช้างเนี่ยถ้าตั้งแต่ตัวเล็ก
อืมมีเจอ นี่ลูกช้าง
อ่าหนูเรียเท่าๆกันสองตัว
ตัวนั้นไปกับแม่แล้ว
ใช่
ไปกับแม่แล้วใกล้กันเลย
เนี่ยเท่าไอ้ตัวลูกกอกเลย
ยังเด็กมากเลยนะ
เพิ่งคลอดอาจารย์
อืมวิ่งคลอด ถ้าเดินเป็นสายเลยนะ
เคี้ยวดังขนาดนี้เลยเหรอ
ไปแล้วเหรอครับพี่น้อง
แล้วจะมาอีกไหมคะ
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรล่ะ
จาน
ของอะไรล่ะกัน
แล้วผมไปออกสเก็ตขาวนะขันกล้องมา
อ่า อะไรเอา
วี ไอ พี
น้ำ
คัตเตอร์มันไม่ดีนะเสียงดัง ขึ้นเย็นๆได้เลยแต่แต่ผมคิดซอยคิดน้อยไม่ได้ใส่
อ่าตัวเล็กตามหลังไว้ลงไว้
ฮะ
อยู่ข้างหลังเพื่อนเลย
สองขึ้นมาให้
อืม
แต่ก็ตามไม่ทันเขาหรอก
แต่วันนั้นมันลงหกโมงกว่านะพี่เอ
นี่มันร้อนเห็นพวกนี้วันนี้ร้อนจัด
อืม ทางทางทางนี้
นี่มัน
มันจริง
นะ
ถ้าลอง